สวัสดีครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม จากคราวที่แล้วที่ผมติดเป็นฟิล์มดำกับฟิล์มเซรามิกนะครับ สีมันก็จะต่างกันอย่างนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการ
เปลี่ยนฟิล์มดำเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ อันไหนเป็นฟิล์มเซรามิก
อันนี้ค่ะ
อันไหนเป็นฟิล์มดำ
อันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการลอกฟิล์มเดิมออกมาก่อนนะครับ โดยที่ลอกจากมุมออกมา แล้วในกรณีที่มันเหนียวลอกยากนะครับผม เราก็จะใช้น้ำผสมน้ำยาล้างจานสองปั๊มนะครับผม ฉีดมัน แล้วก็ดึงลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าติดเนี่ยเราก็พรมน้ำผสมน้ำยาล้างจานลงไปนิดนึงก่อน แล้วก็ค่อยๆลอกมันออกมานะครับ มันจะทำให้เราลอกได้ง่ายขึ้น โอเค เรียบร้อย เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นคราบกาวที่หลงเหลืออยู่บนหน้าต่างนะครับผม เราต้องทำการเอามันออกก่อนนะครับ แล้วก็พรมน้ำยาล้างจานผสมน้ำเข้าไปนิดนึงตรงคราบกาว แล้วก็ใช้ใบคัตเตอร์ในการที่ขูดคราบกาวออกนะครับ ตรงนี้จุดสำคัญก็คือเราควรจะเอาคราบกาวออกให้หมดนะครับผม วิธีที่จะดูว่าคราบกาวหมดหรือยังนะครับ เราลองเอาผ้าไมโครไฟเบอร์ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็ลองลูบดูนะครับผมว่ามันมีสะดุดตรงไหนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสะดุดก็แสดงว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วเราก็เช็ดกระจกให้สะอาดนะครับ อย่าให้มีพวกคราบมันคราบนิ้วมือหรือว่าคราบกาวที่หลงเหลืออยู่นะครับผม หลังจากที่กระจกของเราสะอาดเรียบร้อยเราก็เตรียมเป็นฟิล์มมานะครับผม ซึ่งฟิล์มของเราควรจะมีขนาดที่เลยขอบออกไปข้างละประมาณหนึ่งเซนติเมตรเอาไว้เผื่อตัดนะครับ ก็คือข้างบนเนี่ยให้เลยขึ้นไปประมาณหนึ่งเซนนะครับ ข้างซ้ายหนึ่งเซนข้างขวาหนึ่งเซนข้างล่างหนึ่งเซนนะครับผม พูดง่ายๆก็คือขนาดของฟิล์มควรจะใหญ่กว่าขนาดของกระจกหน้าต่างข้างละประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ฟิล์มเซรามิกของเรานะครับ เรายังไม่รู้ว่าด้านไหนเป็นด้านฟิล์มด้านไหนเป็นด้านสติกเกอร์นะครับ เราจะเอาเป็นสกอตเทปมาอย่างนี้สองแผ่น ตรงมุมนี้เราติดแผ่นหนึ่งด้านนอกนะครับ แล้วก็ติดแผ่นหนึ่งด้านใน แล้วก็จะทำการแยกสกอตเทปสองแผ่นเนี่ยออกมานะครับผม แผ่นสีเขียวคือฟิล์ม แล้วก็แผ่นสีใสก็คือตัวสติกเกอร์ที่เราลอกออกนะครับ คราวนี้ให้คนที่ทำหน้าที่ติดนะครับผม ถือด้านแผ่นฟิล์มเข้าหาตัวแบบนี้ แล้วก็ให้คนที่อีกคนนึงนะครับ ช่วยลอกสติกเกอร์ออก ให้ลอกแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผม พรมน้ำผสมน้ำยาล้างจานขึ้นมาบนตัวฟิล์ม แล้วก็พรมบนกระจกด้วยนะครับผมครึ่งหนึ่ง และคราวนี้เราก็จะเอามาติดบนนี้เลยนะครับสำหรับขอบบนเราก็ติดเลยขึ้นไปนะครับผม เพราะว่าเราต้องเผื่อตัดด้วยนะครับ เราลองติดดูก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติดไม่ตรงเรายังสามารถที่จะลอกออกมาได้นะครับผม แล้วเราก็ลองลูดดูว่าฟิล์มของเราตรงหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่าผมเว้นขอบใช่ไหมขอบบนขอบซ้ายขอบขวา ถ้าเกิดคิดว่ามันตรงแล้วนะครับผม เราก็สามารถที่จะลอกแผ่นล่างได้นะครับ ผมก็จะทำการจับแผ่นล่างแบบนี้ แล้วก็ให้อีกคนหนึ่งดึงสติกเกอร์ออกนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำให้ทั่วเลยนะครับผม แล้วเราก็ค่อยๆลูด แผ่นฟิล์มลงมานะครับ โดยที่เริ่มจากตรงกลาง แล้วคราวนี้เราก็เริ่ม ลูดไปข้างๆ แล้วก็ลูดให้มันติดขอบไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอาที่รูดฟิล์มแบบนี้มานะครับ ตอนที่เราซื้อฟิล์มเขาก็จะมีแถมอยู่แล้วนะครับผม ตรงข้างหนึ่งเขาก็จะหุ้มกำมะหยี่เอาไว้นะครับ คราวนี้เราก็จะทำการรูดฟิล์มนะครับผม โดยที่เริ่มจากตรงกลางไปข้างบนข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ข้างล่างนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้เราเริ่มจากตรงกลางแล้วเราก็ รูดออก เรารูดไปทางซ้าย รูดขึ้นบน แล้วก็รูดไปทางขวาอย่างนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะรูดให้มันติดไปตรงขอบเลยนะครับผม เราควรจะรีดด้านบนให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็มาเก็บข้างล่างทีเดียวนะครับผมสำหรับเหตุผลที่เราควรจะเก็บด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำยาที่เราฉีดลงไปมันจะไหลลงมาข้างล่างอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นด้านบนจะแห้งก่อนนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะแห้งช้าที่สุดนะครับผม หลังจากที่เราติดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มตัดกันนะครับผม โดยที่คัตเตอร์เนี่ยเราควรจะหักให้เรียบร้อยนะครับ ให้มันคมที่สุดนะครับ เราค่อยๆกันนะครับผม แล้วก็ลูดลงมาพร้อมกันเลย อย่างนี้นะครับ การติดฟิล์มด้วยตัวเองถือว่าไม่ยากเลยนะครับผม ผมว่าใครๆก็ติดได้นะครับสำหรับหน้าต่างบานขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีหน้าต่างบานใหญ่ๆเนี่ยอาจจะช่วยกันสัก สองสาม คนนะครับผมหรือว่าเรียกช่างมาติดนะครับผม แล้วก็สำหรับฟิล์มเซรามิกที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ถือว่าคุณภาพใช้ได้นะครับผม เพราะว่ากระจกด้านนี้ติดมาน่าจะเป็นปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงก็ตามผมก็จะใส่ลิงก์ของฟิล์มที่ผมซื้อมาเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่อง Daddy Tip นะคะ
ครับ ผมกับนานาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ